สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภาริตวานเมตตาสเมตตาภทันตาอวิตจิตาปริตังพนันตุสักเคคามิจรุเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมา นี ทีเประเทจคาเมจตรุวนาคาหเนเคหะวัตุมหิเขเตภุมาชยันตุเทวชรถะรวิสเมยขะคันธพนาคาม เททันตาสันติเกยังมุนิรวจนังสาทโบเมสุนันตุธรรมสวนกโลวยัมวทันตาธรรมสวนกโลวยัมวทันตา ธรรมสวนกโลวยัมวทันตานะโม นะมัสการนะโมพุทธายะ พระบรมไตรดานภูบาลชินสีคุณพระพุทธเจ้าปกเกล้าฝ่าธุลีสีหิงมุนีกันเหนือเกษา อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ พระสูตรพระวินัยปรมัตถไสยคุมในกายาสิบสองพระปริตอยู่รอบกายาอย่ามีเพศภัยพระอรหันตเจ้าเตชะฝ่าเท้าชะเข้าเป็นธงชัย เดชะพระศรีสงฆ์ทุกองค์วิไลป้องรอบฉายใสอย่าให้ระคายพระปัจเจกพุทธเสวยวิมุตติอยู่ในถ้ำแพรวพลาย ข้าพระเจ้าขออาราธนาพระพาดชัยสัพพอันตรายมีกำกลายพระโพธิสัตว์พระเมตไตรตรัสหัตฤทธิ์ลือชา ขอเป็นเดชพิเศษพลาขอมาเป็นเดชพิเศษพลากำจัดมาลาวินาศวินายเทินสา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ พุทธบูชามหาเทวชันเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโห ปัจเจกพุทธบูชามหาลาโภสังฆบูชามหาโภควโหติโลกนาทังอภิปูชยามิ ผัวติปฏิมหาบูชาข้าพเจ้าจะขอบูชาท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้ทรงฤทธานุภาพ เอ เดพี่ผู้ทรงฤทธานุภาพอิสวาสุอิติปิโสภควาขอสิ่งดีๆจงเจริญมาเจริญยิ่งเจริญดีณบัดนี้ นะกันตังอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายานะโมพุทธายานะโมพุทธายา พุทธังรัตนะปะกาลังสารนังคัจฉามิธัมมังรัตนะปะกาลังสารนังคัจฉามิสังฆังรัตนะปะกาลังสารนังคัจฉามิ พุทธคุณังยาวะนิพพานังสารนังคัจฉามิธัมมคุณังยาวะนิพพานังสารนังคัจฉามิสังฆคุณังข้าพเจ้า สังฆคุณังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิพุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระพุทธคุณธรรมนัง ธรรมคุณังข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระสงฆ์คุณัง สละหิโสมาเลพุทธังสละหิโสมาเลสละเอหิมาเลมาละมาเลอาคาเชยะอาคาเชหิธัมมังสละหิโสมาเลสละเอหิมาเล มาละมาเลอาคาเชยะอาคาเชหิสังฆังสละหิโสมาเลสละเอหิมาเลมาละมาเลอาคาเชยะอาคาเชหิ โอมครุเทวนามามิหังสิบก้อนเนียสิบนิ้วของข้าพเจ้าข้าขอวันทายกขึ้นวางครูอักขระของไทยจนจบสิ้นอันข้าพเจ้าไล่เดาเรียนศึกษามา สัพพกิจจำกิจการงานโนกิจซึ่งบำเพ็ญกรณียกิจให้เสร็จสมอย่าค้างขัดข้องแรมนานเลยนาสัพพกัมมังการงานผดุงเพื่อบำรุงรักษา อย่าเลิศอย่าโรยราอย่าโรยช้าจงสำเร็จพลันเทินแลนาสัพพสิทธิตถาคโตภาสันเพชรเสด็จมามารมอดไม่ชั้นใด ขอให้เจ้าภาพจงแผ้วแค้วคาดพ้นภัยพานชนีเทินสัพพสิทธินิรันตลัง อีกลาภชลาดทุกสิ่งสรรจงนิรันดรหลังล้นมาดังหนึ่งนาทีทานท่วมท้นอย่าอยู่ขาดศูนย์เลยนา สัพพสิทธิภวันตุเต อีกสัพพพรชัยมงคล จงสัพจงสิทธิประสิทธิสำเร็จแก่บรรดาเจ้าภาพแห่งนี้เทิน สาธุสาธุสาธุนะกันตังอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะนะกันตังอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะ นะกันตังอรหังสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ อัคลายันตังสันตังวิกึงคะเลอัคลายันตังสันตังวิกึงคะเลอัคลายันตังสันตังวิกึงคะเล นะกโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะมะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นมะนะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะอะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอะ นูนอกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนอกกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นกนอกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนออากาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอะนะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะ อากาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอะกะอากาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอะอังกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอัง อุกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอุมิกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นมิ อากาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอะมิกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นมิ นามะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นมะมิหิกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นหิสุกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นสุ สังกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นสัง จงมาบังเกิดเป็นสังสุกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นสุนะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะ เตตุกาโลโหติสัมพุทธกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นพุทธังกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นทางอากาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอะ เสสุกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นสุนะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะอากาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นอานะกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นนะ ชากาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นชาลีกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นลีสุกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นโส เตชะสุเนมะภูจนาวิเววิเวอิติอะระหัง สาธุสาธุสาธุเมตตาเมตตัสสาตัสสาเกสีสโตยถาคงคาโสตังปตปะโสตังปฏิปะโสตังปวัตตันติมาลเสนาปฏิฐาตุงวสกลโตปราจาปรายิงโส มาปาลมิตานุภาเวนะมาลเสนาปราชิตามาลเสนาปราชิตาทิโสทิสังปลายันติวิทังเสนติอเสสโตนะมะออุนะโมพุทธายะขอให้เจ้าภาพหนึ่งผู้ที่เกิดหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสอง นี้จงสำเร็จมรรคผลนิพพาน ข้าพเจ้าจะว่าด้วยอิติปิโสภควาอุอากาสะอิติปิโสภควากะกะคะคะงะจะจะชะชะยะตะตะทะทะนะปะปะพะพะมะยะละละวะสหละอังทรงอาทรงอาทรงอีทรงอีทรงอูทรงโอทรงเอทรงอังทรงเอาทรงอาทรงสัพพสิทธิด้วยนะโมพุทธายะสัพพสิทธิภวันตุเต สาธุ สำเร็จเสร็จสิ้นของบรรดาเจ้าภาพไปอีกหนึ่งนะครับสวัสดีครับ